บุญตานักสะสม 5 เหรียญตกลงไว้ 54,000 บาท
5เหรียญนี้นะครับถ้าตกลงราคาไว้ก็ตกลงกันไว้ 50,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับแต่เมื่อมาดูงานแล้วนะดูเหมือนว่านะครับนะเก็บงานไม่ค่อยละเอียดเลยนะครับนะอันนี้เป็นเหรียญก้อยกับก้อยนะครับขอบยังเห็นรอยปะอยู่คือเอาก้อย2ด้านนะมาแปะกันแล้วเอาอีกเหรียญหนึ่งนะครับนะมาแกะเอาเฉพาะเฟืองแล้วก็เอามาแปะนะอันนี้คือยังไม่ละเอียดนะงานไม่เนียนเลยนะอันนี้เหรียญที่ระลึกนะที่ระลึก80พรรษา80พรรษานะครับปี50นะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นพระเศียรเล็ก <laughs> งานมึงไม่ละเอียดเลยขอบนี่คือแปะสองข้างเนี่ยนะเดี๋ยวนี้เวลาทำปลอมมันไม่โง่ประกบนะครับประกบรอยประกบไม่มีหรอกนะมันจะเอา2เหรียญมาแล้วเอาเหรียญหนึ่งมาขูดเอาเฉพาะขอบแล้วมาแปะนะแต่รอยเนี่ยรอยแปะเนี่ยยังเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมเนี่ยรอยแกะนะคุณเอาคัตเตอร์แกะเข้าไปก็เห็นแล้วนะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันหัวนะหัว ไม่เนียนนะไม่เนียนเลยไม่เนียนเลยนะไม่เนียนเลยหัวกระจอกงอกง่อยมากนะช่วงนี้งานไม่ค่อยเนียนเลยนะ <laughs> หลอกนะหลอกได้เฉพาะคนไม่รู้เรื่องจริงนั่นแหละนะฮะอันเนี้ยนะโอ้โหรอยขอบชัดเจนแล้วมีสนามซับอีเหี้ย ขอด่าในเธอนะฮะมึงจะมาลอกเลียนแบบเหรียญกูที่แบบว่าด้านก้อยปี 2505 เนี่ยนะแล้วด้านหัวเป็นปี 2500 เนี่ยมึงก็ไม่ศึกษาเหี้ยอะไรก่อนเลยนะฮะมึงเสือกทำพระเศียรตรงด้วย <laughs> ทำเป็นพระเศียรตรงด้วยนะเนี่ยนะถ้าเกิดของที่เป็นของแท้เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะเป็นพระเศียรสลับตามปกตินี่แหละ นะ <laughs> แล้วเหรียญก็มีร่องรอยผิดปกติเยอะเหมือนกันนะถ้าเกิดนะเราไม่ดูแบบโลภจะดูออกทันทีนะใครเนี่ยใครเจอนะเหรียญแบบนี้ระวังให้ดีนะอย่าไปซื้อมานะเนี่ยครับนะอย่าไปซื้อมานะครับอันนี้เป็นเหรียญปลอมทั้งหมดเลยนะถามว่าปลอมยังไงนะครับก็นะอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละนะเอาเหรียญ2เหรียญเอาเหรียญ2เหรียญนะครับมาประกบกันแล้วก็จากนั้นเอาเหรียญที่3มาขูดเฉพาะขอบขูดเฉพาะกรอบแล้วก็มาเลาะออกแล้วก็จากนั้นก็เอามาประกบเพราะฉะนั้นคนที่มันทำเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีอุปกรณ์ระดับงานจิวเวลรี่เพราะอะไรเพราะนะของบางอย่างเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะต้องซูมเข้าไปนะ มันก็เลยนะสมมติว่าถ้าเกิดจะมานะใช้แว่นส่องอะไรอย่างเงี้ยใช้อย่างเงี้ยมันไม่ทำครับแต่ถ้าเกิดคนที่มีงานจิวเวลรี่เนี่ยเขาจะมีแว่นตานะเขาจะมีแว่นตาชนิดหนึ่งที่ซูมเข้าไปแล้วก็เขาจะมีนะแท่นที่มีกล้องขยายนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะมันจะมีรอยต่อยตรงขอบเห็นไหม เนี่ยถึงบอกว่าแม่งงานมึงไม่เนียนเลยฮะเนี่ยเห็นไหม นะถ้าผมเอา นะคัตเตอร์จิกเข้าไปลองแงะออกเนี่ยก็โป๊ะแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยไม่เนียนครับอันนี้ยิ่งโคตรกระจอกง่อยเลยนะถ้าเป็นปี 2500 นี่ครับยิ่งกระจอกง่อยเลยเพราะว่านะดูขอบมันจะเห็นแบบหลายอย่างนะครับนะบางทีนะใช้กล้องระดับแค่2พระธรรมดานี่อาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ เนี่ยฮะกล้อง2พระธรรมดานะครับอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่นะครับเนี่ยนะแต่ความจริงมันก็มีนะเพราะว่าอย่างนิกเกิลเนี่ยบางทีก็ใช้ ขูดแปะอะไรปิดได้เนี่ยครับจะเห็นรอยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมจะรอยนิดนึงเห็นไหมนี่อย่างนี้นะฮะอันนี้นะอันนี้แค่กล้องส่องพระธรรมดาครับแต่ของผมเนี่ยจะมีกล้องระดับ2เพชร นะผมจะมีกล้องระดับ2เพชรซึ่งระดับ2เพชรมันจะแตกต่างกันเยอะเลยนะฮะ กล้อง2เพชรอ่ะผมจะส่องยากมากนะถ้าใช้นี้ส่องยากมากนี่ต้องใช้ตาแบบนะซูมเข้าไป หนักมากเหมือนกันนะฮะเนี่ยนะครับผมมีกล้อง2เพชรนะกล้อง2เพชรความละเอียดนะจะสูงกว่ากล้องส่องพระแบบนี้ธรรมดานะฮะนี่นะเพราะฉะนั้นก็ระวังกันด้วยนะครับนะใคร นะเจอผิดปกติแบบนี้นะให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยมีโอกาสปลอมสูงมากครับนะถ้าไม่ได้มีความชำนาญครับไม่ได้อยู่ในวงการโดนแน่นอนนะ
ของมีค่าในบ้านท่านมาเปลี่ยนเป็นเงินสด ร้านปาหนันรับซื้อของมีค่าทุกชนิด เศษทองคำทองเค เครื่องเงิน เครื่องเพชร เหรียญหายาก เหรียญนิยม ธนบัตรโบราณ เงินตราโบราณทุกประเภท ของเก่าให้ราคาสูงเป็นลำดับต้นๆของประเทศ สนใจส่งภาพประเมินราคาเริ่มต้นได้ที่ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่ Line @ปาหนัน888 หรือสอบถามเพิ่มเติมที่ 054067303